เชียร์ครับ กินข้าวอิ่มแล้วเหรอครับ กินข้าวอิ่มแล้วเหรอครับ กินข้าวอิ่มแล้วเหรอครับโอเฉียโอเฉียโอเฉียปุงปุ้ยนะโอเฉียปุงปุ้ย โอเฉียปุงปุ้ยอย่าแผลเก่ายังไม่เนี่ยยังไม่หายไปไหนเลยเนี่ย น้องนีน่า น้องนีน่า น้องงงไงเป็นงงไงอันเหลือกว่ะไปไป หาอ้วนก่อน อ้วนไปไหนเนี่ย อ้วนไปไหนอ้วนแอบไปนอนอีกแล้ว อ้วนแอบไปนอนอ้วนกินข้าวไม่หมดอ้วน อันนี้ อันนี้ ม้วน ม้วน อันนี้ ลงมาหรือยังลูกเร็วเร็ว ลงมาหรือยัง โอ้ยเสียงหวานเชียวมาลูกมามามา ไป ไปไหนข้าวหนูกินไม่หมดไม่ใช่เหรอมามามา มามีมาแล้วมาเร็วๆมีกลับมาแล้วเร็วๆมีกลับมาแล้วมีไปออกกำลังกายมาค่ะ ไหนเนี่ยอาเฉียก็มาดู อาเฉียมาดูกับน้องปลาเน่าเนี่ยเอามา ไหนข้าวแอนนี่นี่ไง หนูแอนนี่ยังกินข้าวไม่หมดเลยอ่ะนั่งลงสิคะอ่ะนั่งลงนั่งลงอ่ะ เอาไปกินของหนูเร็วๆอ่ะ อ่ะ นั่งลงกินดีๆกินเองด้วยไม่ต้องมาให้หมีป้อนเร็วๆกินเองลูกเร็วๆเก่งแล้วเร็วๆหนูพี่โอลี่มองเร็วๆเดี๋ยวพี่โอลี่กินเร็วๆเร็วๆเนี่ยพี่เดี๋ยวพี่โอลี่มากินน่ะอุ้ยพ่อจำ เร็วๆเดี๋ยวพี่โอลี่มากินเร็วๆ เร็วกินของหนูกัน ไม่กินมีให้พี่เขากินนะกินเองมีไม่ป้อนมีจะทำอาหารให้พ่อ ตกใจหันมาก็ตกใจ มีเด็กประท้วงมีเด็กประท้วงเนี่ยให้กินข้าวเองไม่กินดูดูดูมีเด็กประท้วงเนี่ยกินเองเร็วๆเร็วๆเร็วๆกินเองลูกเร็วๆ เร็วก็มีทำอาหารเช้าอยู่เร็วๆลูกเร็วกินสิ กินเอง เอากินเองเร็วๆ <laughs> ไอหมูไอหมูไอหมูน้อยของมิมิไอหมูน้อยของมิมิน้องก็กินไปแล้วค่ะน้องเลน่ากินไปแล้วพี่โอลี่หมดไปแล้วเหลือแต่มาเก็บตกของน้องเนี่ยแหละถ้าไม่กินเดี๋ยวมีจะได้เอาให้พี่เขากิน กินไป อาหารเช้าค่ะอาหารเช้าทุกเช้าก็จะเป็นอาหารเปียกคนละซองนะคะ แล้วก็ช่วงเที่ยงกับช่วงเย็นมีจะให้เป็นมื้อค่ะก็จะเป็นอาหารเม็ด3ตัวให้ถ้วยหนึ่งแต่คนที่กินเยอะที่สุดก็เนี่ยเลยค่ะนี่แหละค่ะนี่แหละค่ะ อาหารเม็ดเป็นอาหารโปรดของแอนนี่แอนนี่เลยกินเยอะ ส่วนอาหารเปียกจะเป็นอาหารโปรดของพี่โอลี่ค่ะ นี่ มีเด็กอ้วนเสพติดเสพติดเนี่ย มีเด็กอ้วนเสพติด ตำรวจ <laughs> ไหนอะตำรวจค่ะตำรวจค่ะมาจัดการมาจัดการนี่ค่ะ นี่ อะตำรวจค่ะตำรวจค่ะมาจัดการไอ้นี่เนี่ยค่ะหนู โอ้ โอ้ โอ้อย่างนี้ทำไงดีอะ เสพสารเสพติดค่ะ ทำยังไงเนี่ยฮะทำยังไงหมูอ้วนเสพสารเสพติดหมูอ้วนเสพสารเสพติดนี่ ส่วนน้องเหรอ นี่ นอน หลุดไปแล้วแม่ต้องเอากรรไกรมาตัดเนี่ยแม่ต้องเอากรรไกรมาตัด หรือว่าเปลี่ยนแผ่นใหม่ดีกว่านะนี่น่านะ เดี๋ยวมีไปเปลี่ยนแผ่นใหม่ให้ เดี๋ยวมีไปออฟฟิศก่อนเดี๋ยวมีเอามาเปลี่ยนให้ยิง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 จุ๊บ อุ้ยตำรวจค่ะตำรวจค่ะเด็ก <laughs> เด็กติดเด็กติดฉันเจ็บติดเด็กติดฉันเจ็บติดอ่ะตำรวจค่ะตำรวจค่ะนี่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  อืม แอนนี่ทุ่งทุ่ง แอนนี่ทุ่งทุ่ง ทำไมอ่ะก็เพลงหมูไงเพลงอ้วนไงมีแต่งให้ใหม่เลยแอนนี่ทุ่งทุ่ง โอเคไหม แอนนี่ทุ่งทุ่ง จกพุงหน่อยสิขอจกพุงนะ จกได้ไหม จกได้ไหม ไม่ได้เหรอทำไมอ่ะขอจกพุงนะ จกได้ไหม มา จกนะ จกนะ จกพุงนะ โอ้ ขอจกหน่อยขอจกหน่อยงอนเลยก็ไม่รู้อยู่ดีๆก็มางอน ไม่ชอบเพลงเหรองอนเรื่องเพลงเหรอแอนนี่ทุ่งทุ่ง แอนนี่ทุ่งทุ่ง ไม่ชอบเพลงแอนนี่ทุ่งทุ่งวิ่งเง่งขิงงงเง่งขิงเง่งขิงงงงงแอนนี่ทุ่งทุ่ง อุ้ยทำไมผมมันยุ่งยุ่งอะทำไมอุ้ยอุ้ยแม่แต่งเพลงอะไรให้หนูก็ไม่รู้ไม่ชอบเลยดูจิ แกล้งทำเป็นไม่ชอบไปงั้นนั่นแหละ เอ็นี่ก็ทุ่งทุ่งอุ้ยเอ็นี่ กระจุงจุง อย่างนี้ก็วิ่งมาก็มาล้มแหมะเหมือนเดิมนั่นแหละก็ไม่ล้มแหมะก็ล้มแหมะให้เขาเล่นเหมือนเดิมนั่นแหละ เนี่ยก็ชอบนั่นแหละชอบ ก็ชอบดูชอบตาเหลือกขนาดเนี้ย อุ้ยดูดูดู แมวที่ไหนเขาทำอย่างเงี้ยมีแต่น้องหมาเนี่ยมีแต่หมาเนี่ยอ้วงตกลงเป็นแมวเป็นหมาเนี่ย แอนนี่กระตุ้งตุง แอนนี่กระตุ้งตุงกระตุกมันจะโอ้มันใช่มันใช่โอ้มันใช่มันใช่อุ้ยอุ้ยอุ้ยโหดหลาย โหดหลายแอนนี่กระตุ้งตุงไม่ชอบเพลงงอนเรื่องเพลงโอ้ยเพลงมันออกจะเพราะ เพลงมันออกจะเพราะหมูหมูทำไมหมูปุ้มหมูปุ้มหมูปุ้มมีมันเชี่ยวเชี่ยว แอนนี่กระจุงจุง แอนนี่กระจุงแอนนี่กระจุงจุง ชอบเล่นกับหมีแอนนี่กระจุงจุงแอนนี่กระจุงจุง นี่ งอนจริงเหรองอนจริงที่ไหนเนาะถ้างอนจริงเขาไม่ทำอย่างนี้ ไอ้ยา มีแก้นี่ไงเอาคืนนี่ไงเนี่ย ทำหน้าเป็นหมูหน้าเป็นหมูไอ้ยา ไอ้จุ๊บ แอนนี่กระจุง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 แอนนี่จุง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 แอนนี่กระจุง จำเป็นไงแอนนี่จุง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 แอนนี่กระจุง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  ชอบแอนนี่กระจุงจุงกระจุงจุงจุงแอนนี่จุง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 แอนนี่กระจุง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  ก็มาล้มให้มีแกล้งเหมือนเดิมนั่นแหละอุ้ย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  ทำไรมีทำไรดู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  เท่าไหร่มาสวบเลยเหรอสวบเลยเหรอสวบเลยเหรอจุบขานี่เนาะจุบ นี่เมื่อกี้มันมาเมื่อกี้มันมา โหดร้าย ดู ดูในห้องน้ำในเล่นในห้องน้ำ ชอบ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  หมูชอบหมูชอบแต่ตายเนี่ยดูตา รำคาญที่ไหนเนาะชอบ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  ความจุกของ ความจุกของ ไปไปเร็ว มา อุ้ย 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 มาพอ ออกมาได้เร็วมา